ตัดหน่อไม้ฝรั่งพรุ่งนี้จะได้หรือเปล่าเนาะ กิโลครึ่ง <laughs> ไม่ได้ก็ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละ ถ้าเอาทั้งหมดมันได้อยู่แต่เราต้องไปตัดออกอีก เอาแต่อ่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอน เที่ยงเที่ยงจะมาตัดใหม่อีก นี่ ทำความสะอาดตัดโดน อันนี้ไว้ตัดพรุ่งนี้ให้มันยาวอีกหน่อยนึง ต้นยังไม่ปล่อยนะคะต้นยังไม่ให้มีนะคะ <laughs> ตัดทุกรอบก็ถามทุกรอบ ยายยังไม่ให้มันมีต้นนะคะ เดี๋ยวเลิกตัดค่อยให้มันมีต้น ตอนนี้มีเท่าไรตัดให้หมด ไม่ให้มีต้นนะคะ มีเท่าไรตัดให้หมด ไม่สวย โอ้หักด้วย นี่ค่อยตัดพรุ่งนี้นี่ นะคะ นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ พามาตัดอีกประมาณตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสอง ตอนเย็นอยากจะเอาไปให้เขา เขาเอาไว้กินตอนเย็นเนาะ อันนี้คงยังไม่ได้หรอกกิโล กิโลครึ่งเขาจะเอากิโลครึ่งเนาะ รวมกับตัดเมื่อวานด้วยนะยายต้องไปตกแต่งอีกเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเล็มพวกนี้อีก มาเล็มเอา อากาศร้อนๆมันก็ขึ้น ขึ้นไว ถ้าหนาวมันไม่ค่อยขึ้น เนาะไปไปเก็บผัก แฟนยายจะกินผักวันนี้ ผักสลัดกับ ไก่ทอด โอ้ยร้อน นี่ เก็บผักสลัดไปให้พี่มืนก่อน เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะ เก็บผักนี่เก็บเอาข้างในข้างใน อันไหนแก่ก็ อันไหนแก่ก็เอาออกนี่ อันนี้มันไอ้ผักอันนี้มันเป็นหัวนะ แต่ว่าไม่รอให้เป็นหัวหรอก เก็บกินไปโลด มันหัวคล้ายๆผักกาดแก้วนะ แต่ใบมันจะอ่อนกว่าผักกาดแก้ว แต่ไม่รอให้เป็นหัวหรอก รอให้เป็นหัวได้มันก็ชนกันกินไม่ทันนะเพื่อนๆ เออ ไม่ได้ปลูกให้สวยเนาะไม่ได้ปลูกขาย เราไม่ได้ปลูกให้สวยงามเราไม่ได้ปลูกขาย เราปลูกกิน ไม่ได้ปลูกโชว์นะคะ อืม ปลูกไว้กินไม่ได้ปลูกโชว์ พอถึงตอนนั้นมา เคยเห็นไหม ไก่ใหญ่จะกินสลัด <laughs> ไก่ใหญ่จะกินสลัดแต่ปีนี้คอยดูนะปีนี้ยายไม่ได้ ปกติยายจะหว่านเอาเมล็ดหว่านเอาให้ ในสวนผัก ปีนี้ยายจะไม่หว่าน ยายจะเอาเนี่ย ขุดเอาในในนี่แหละไปปลูก ปกติจะหว่าน นี่ ได้ละแล้วถอนเอาแรดิชหน่อย เอาไปให้พี่มืนช่วยกินหน่อย แรดิช นี่นี่ ผักชีลาวเริ่มโตแล้วนี่ ถอนแรดิชออกให้ผักชีลาวโต โอ้ยไปไม่ถึงโอ้ย โอ้ยว่าจะเอาผักในบ้านมาไว้ในนี้ พรุ่งนี้ก่อนไม่ได้แล้ววันนี้หมดเวลาอุ้ยนี่ ใหญ่ ขนาดถอนทุกวันนะคุณเพื่อนเนาะ โอ้ยนี่ อู้อันนี้ อันนี้ก็ใหญ่อู้นี่อู้ เนาะมันอยู่เดียวๆขนาดถอนเมื่อตอนเช้ายายก็ถอนตอนกลางวันนะอันนี้ตอนเย็นที่ว่าถอนไปกินกับ น้ำพริกกะปิ นี่ผักช้อยนี่ เฮ้ย มะระไม่ค่อยอันนั้นเลยที่เอามาปลูกถั่วด้วยนั่น มันยังสู้อากาศยังไม่ได้ ไปไปเพื่อนๆ อ่ะเพื่อนๆแค่นี้แหละ นี่ เนาะจริงๆถ้าไก่ยายไข่ทั้งสามตัว วันนี้ก็ต้องเก็บไข่แล้วนะคะเออ พอดีไข่แค่สองตัวมันมีหกฟองยายยังไม่เก็บเดี๋ยวค่อยเก็บพรุ่งนี้ไข่เนาะไปวันนี้ก็แค่นี้ก่อนชีวิตแบบพอเพียงเนาะเห็นไหม เข้าบ้านก็เก็บผัก เก็บผักไปด้วยได้แล้วอาหารวันนี้ สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าวันนี้เช้าของวันใหม่นะคะเดี๋ยวไปตัดหน่อไม้ฝรั่งอีก จะเอาไปส่งลูกค้า <laughs> ส่งลูกค้า กิจการเจริญรุ่งเรือง เออเพื่อนในหมู่บ้านเขาสั่งกิโลครึ่งเดี๋ยวยายจะไปตัดเอ่อหน่อไม้เมื่อกี้ทำความสะอาดในบ้านเอ่อ ได้หนึ่งกิโลสองขีดเดี๋ยวไปตัดเพิ่มอีกเดี๋ยวไปให้อาหารไก่เก็บไข่ด้วยวันนี้เนาะ อีกตัวหนึ่งไม่ไข่จริงๆเลยเพื่อนๆนี่ดูดิ สี่วัน หนึ่งสองสามสี่ อีตัวนี้ไข่แฝดแน่เลยเพื่อนๆนี่ นี่ ได้ไข่แฝด ไข่แฝดแน่ๆเลย เข้าไปดูกัน เคยซื้อมาปีหนึ่งตัวหนึ่งมันไม่ไข่ ไม่รู้ว่าตัวไหนไม่ออกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยออกวันนี้เดี๋ยวคอนตอนบ่ายๆค่อยออก ขาดอีกสองสามขีดเอง ขาดอีกสามขีด เลือกแต่อันสวยๆไปให้เขานะ ตัดไป ตัดไปอันไหนตัดได้ก็ตัดไปเดี๋ยวไปเลือกเอาอัน โอ๊ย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 นู่นนู่นนู่นจะ ไปเจอข้างนู้นนะ เดี๋ยวไปเลือกเอาอันที่ไม่สวยไม่สวยออก เอาอันสวยๆให้เขา ต้นยังไม่มีเด้อต้นยังไม่มี ต้นเดี๋ยวเลิกตัดก่อน <laughs> ต้นมันเดี๋ยวเลิกตัดก่อนเดี๋ยวจะมีนะคะต้น อุ้ย ดูดิ เท่าแม่โป่งเลย นี่เพื่อน เห็นไหม เมื่อวานตอนเย็นก็ตัด อันนี้ตอนเที่ยงก็ตัด นี่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ตัด แต่ถ้าจำเป็นก็ตัดได้ มันก็สูงมาอีกหน่อยนึงเนาะ นี่ ดูดิ โอ้ย เดี๋ยวจะตัด อาทิตย์หน้าไว้ให้เพื่อนอีกคนนึง เนาะ นี่ ไปนายใหญ่ไปทำความสะอาดแล้วก็เอาไปส่งเขาก่อน แล้วค่อยมาเข้าสวน ตอนนี้บ่ายสองแล้ว บ่ายสองกว่าแล้ว ตัดเอาแค่อ่อนๆนะคะเพื่อน ตัดออกหมดเลย เอาแบบว่าไม่ต้องปอกเลย ไปถึงก็กินเลย เดี๋ยวมาเลือกอีก เลือกอีกอันไหน อันไหนสวย อันไหนไม่สวย ถ้ากินเองเนี่ยปอก เนี่ย ปอกออกก็กินได้หมดเลยนะเนี่ย คือมัน คือมัน เขา เขาเรียกว่าอะไรนะ มันยังไม่แข็งนะ แต่เปลือกมัน เปลือกมันจะมีเสี้ยนเสี้ยนอะนะ เนี่ย มันได้หมด แต่ว่ามันไม่ถึงกับว่า แก่มาก นี่นะคะ ได้แล้ว อันนี้ไม่สวย อันเล็กอะนะ เอาไว้กินเอง อันเล็กๆ เอาใหญ่ๆไปขาย ขายถูกๆอีกต่างหากนะ <laughs> ไป ยายขอชั่งก่อน ไปเพื่อน <laughs> เอาหน่อไม้ฝรั่งไปส่งนะคะ ปีนี้ไม่ได้เอาไป ไม่ได้ไปส่ง อ่า คนที่เขาเอาไปขายนะ เอาไปส่ง อ่า เพื่อนในหมู่บ้านนี่แหละ เอาไปกิน เอาไปกินไม่ได้เอาไปขาย ยังไม่รู้เลยว่าจะเอากิโลเท่าไหร่ ปีนี้อะไรอะไรก็แพงเนาะ ปีที่แล้วขายกิโลละห้ายูโร ห้ายูโรก็ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบบาทกิโลหนึ่ง ปีนี้ยังไม่รู้ว่าขายเท่าไหร่ยังไม่รู้ ดูเพื่อนๆตามทางดอกฟันสิงโต โอ้ยยายไม่ได้พาไปในป่าไอ้นั่นนะ ป่าที่ยายพาไปดูดอกเหลืองๆวันนั้นนะ ไม่ใช่มันบานหมดเลยบ่วันนั้นที่ยายพาไปมันยังไม่ค่อยบานเนาะ ไม่ได้เอาไม้เสียบๆมาเด้อ โน่นบ้านหลังตรงไปที่มีรถจอดอยู่นั่นแหละ ยายเอาไปส่ง แล้วก็บางครั้งก็เอามาส่งบ้านฝั่งนี้ เนาะโอ้ดอกไม้มันเริ่มร่วงหมดแล้วนี่ที่ยายถ่ายวันนั้นนะ เห็นไหม ถ้าเอาไปส่งอีกคนนึงก็นู่นเขาก็สั่งอยู่นะไอคนที่เขาเอาไปขายนะเขาเอาไปกินเอง ก็นู่นอยู่ข้างหลังโบสถ์ นี่ ไม่สวยแล้ววันนั้นโชคดีไป ที่ยายได้ถ่ายให้ดูกำลังสวยเลยนี่ อันนี้ไม่สวยแล้ว นู่นบ้านที่มีรถจอดอยู่นะคะ นี่อันนี้ นี่โอ้นี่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 อันนี้บ้านที่หลังโอ้ยเพื่อนๆดอกไม้ริมทาง ว้าย ดูดิ สวยเนาะ สวยเนาะ อืม บางคนว่าทำไมไม่ถ่ายให้ดูฝรั่งเขาส่วนตัวเขาไม่ชอบให้ใครถ่ายคลิปอะเนาะยายก็เลยไม่ค่อยได้ถ่าย หอมหอมเพื่อนๆหอม อ่ะเพื่อนๆกลับแล้ว <laughs> ดูเขาให้อันนี้ยายมาขวดหนึ่ง เซ็ก ไวน์ไวน์ไวน์ กิโลครึ่ง ยายขายเหมือนเดิมแหละห้ายูโร แต่เขาให้มาแปด แปดยูโรประมาณเกือบสามขาดอีกนิดๆเกือบสามร้อยบาท กิโลครึ่ง เนาะ แต่บางคนเขาก็ให้เกินอันนี้พอดีเขาไม่อยู่อยู่แต่แม่เขา ถ้าลูกเขาอยู่เขาให้ยายมาให้ทิปให้ทิป เนาะ ไปเพื่อนๆ <laughs>